ครับเขยวังหินนะครับเลขกำกับยี่สิบห้าสิบนะครับยี่สิบห้าสิบเขยวังหินครับ เลี้ยงคนสุดท้ายลงจากฐานแล้วนะครับหน้าเทียนถึงใจไกลเข้ามาแล้วนะครับสำหรับที่งานเขยวังหินครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย นะ คนน้อย ดูดี
สามสองหนึ่งไป
ไปลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไป
เออเดี๋ยวคู่เลยนะครับ
เขยวังหินนะครับ
ไป
สวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับเขยวังหินนะครับพี่น้องครับ
ปากฐานแก่คู่
ครับทีมงานเขยวังหินนะครับพี่น้องครับจังหวัดแรกถือว่าสวยงามมากๆนะครับ
เริ่มโยกเริ่มเบียด
นี่ครับทีมงานเขยวังหินนะครับ
หา
นะครับ
ทำไมหางดีท่าน
สวยงามมากๆนะครับจังหวัดแรกนะครับ เขยวังหินนะครับนี่
มากมายสมัยผลตาม
นี่ครับทีมงานเขยวังหินนะครับ จังหวัดแรกสวยงามมากๆนะครับนี่ นี่ครับมาลุ้นมาเชียร์ครับ
ตัวหลังถุงควัน
ทีมงานเขยวังหินครับ
แต่พี่น้องที่โทรศัพท์หาพ่อแดงนี่บ่ได้ยินหยังเด้อ บ่ได้ยินอันใดเลย
นี่ครับ
นี่ตัวอยู่ข้างหลังนะครับมีคนคุยกันอยู่หัน
สวัสดีครับป้าแดง
ขอโยก
ป้าแดงสวัสดีครับ
เบา
ป้าแดง
ๆสุดยอดของกันนะหาง
สุดยอดของนักหางเลยนะครับเขยวังหินนะครับ
มีคนทะเลาะวิวาทกันตรงที่เด้อนะ งอฐาน
นิ่งดีเบาดี มาหน่อยเมื่อไรเมื่อกันไป หัวด้านซ้ายหางด้านขวา
คอยโยกคอยเคลื่อนรถครับลงมาเรื่อยๆ อยู่ในฝ่าพื้นขาวตลอด ทิศทางดี
เบาเป็นเบาเลยนะครับเบาเป็นเบาเลยนะครับหาง
ขับไปได้ตัวนี้ สามร้อยผ่านไป สดใสซาซา เบา เรื่อง มองว่าว่าให้ท่านเดินที่ปากฉลามอยู่ท่าน ฉลามด้วยพญานาค โอ้ ปานเคยเห็น เห็นในรูปครับเห็นในรูป สี่ร้อยอยู่บนหลาย
อ่ะรอเลขสุดท้ายนะครับพี่น้องครับมันอยู่ไกลนะครับของหาง
มาช่องน้ำเงิน
เขยวังหินนะครับรอเลขสุดท้ายเลยนะครับเบื้องเลขสี่ร้อยเลยนะครับ
ขาวไล่ขวาง